สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดาวอยู่ที่ร้านต้นกล้าฟ้าใสสาขาพุทธมณฑลสาย3นะคะ สาขาใหญ่ของเรานะคะ ก็เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศนะคะว่าที่ร้านเป็นยังไงนะคะ เดินทางสะดวกสบายแค่ไหนนะคะ ก็วิ่งออกนอกเมืองนะคะ มุ่งหน้าออกมาทางนครปฐมนะ วิ่งตรงถนนบรมราชชนนีมาเรื่อยๆ แล้วก็เลี้ยวเข้าพุทธมณฑลสาย3ตรงมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วโทรถามทางที่ร้านก็ได้นะคะ หรือกด Google นะคะ search คำว่าต้นกล้าฟ้าใสพุทธมณฑลสาย3นะคะ ก็เนี่ยค่ะมีที่จอดรถกว้างสะดวกสบายนะคะ ร้านก็เป็น stand alone นะคะ นี่ อยู่ในบริเวณเดียวกับคณะแพทย์แผนไทยประยุกต์ศิริราชนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ พอเจอตึกมหิดลศิริราชปุ๊บก็เลี้ยวเข้ามาค่ะ ข้างหลังก็จะเจอร้านต้นกล้าฟ้าใสอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็มีลูกค้าอยู่ในร้านนะคะ แต่ว่าเราอ่ะเนี่ยร้านมันก็จะใหญ่มากเนาะ แล้วเราก็จะแบ่งโซนนะคะ ก็จะมี3โซนนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาโต๊ะใหญ่นะคะ เราก็จะมีห้องนะคะ แยกเป็นอยู่ห้องตรงกลางให้นะคะ ก็รบกวนโทรจองล่วงหน้าก็ได้นะคะ โทรมาเช็คก่อนก็ได้ว่าคนเยอะไหม แต่ก็ไม่เยอะนะคะ คนก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ อันนี้เดี๋ยวพาไปแอบดูบรรยากาศนะคะ ในร้านกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะแอบดูนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวจะแบบคนกินหมูกรอบ มีการเว้นระยะห่างนะคะ แล้วก็พนักงานทุกคนก็สวมแมสนะคะ แล้วก็ที่สังเกตนะคะ ลูกค้าที่มาก็น่ารักกันทั้งนั้นเลยค่ะ ใส่แมสกัน2ชั้นเนาะ ตอนกินอาหารถึงจะถอดแมสนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นบรรยากาศของขายเนาะ มากินอาหารแล้วก็มีช้อปปิ้งของกลับไปได้ด้วยนะคะ ก็จะมีพวกเครื่องปรุงเพื่อสุขภาพนะคะ พวกของแห้งนะคะ มีน้ำพริก มีขนมพกติดเอาไว้นะคะ เวลาที่อยากกินขนม หาขนมเจกินยากเนาะ นอกจากเผือกทอดเต้าหู้ทอด มีเทมเป้กรอบนะคะ ไม่มันก็มีนะ อะไรน้ำมัน อาหารแนะนำนะคะ นี่เซตนี้เลยค่ะ เส้นหมี่น้ำยาปูนะคะ เห็ดยามาบูชิตาเกะค่ะ ปูเป็นปูแบบเห็ดเห็ดนะคะ แน่นกว่าปูน้ำยาปูปกติอีกนะดาว่านะ แล้วก็ชามนี้นะ น้องยำขนุนแซ่บเนี่ยอร่อยมาก น้ำสลัดอร่อยมากนะคะ ใครที่ทำอาหารกินเองนี่เคย ปลาร้าเจ ก็มีนะคะ พาไปช้อปปิ้ง นี่ค่ะร้านอยู่ที่พุทธมณฑลสาย3ค่ะ แล้วก็มีที่โรงพยาบาลจุฬานะคะ อาคารผู้ป่วยใน 14 ชั้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามี product ใหม่ launch ออกมานะคะ เป็น plant meat นะคะ เป็นเนื้อทดแทนนะคะที่ทำมาจากพืช ของเรานะจะเป็นแบบ whole food นะคะ ก็คือวัตถุดิบธรรมชาตินะ ไม่ใช่การสกัดโปรตีนมาผสมแป้งนะคะ เราก็จะมีวัตถุดิบเนี่ยค่ะ เห็ดยามาบูชิตาเกะนะคะ มีเห็ดหอมนะ เห็ดแครง ถั่วเลนทิลนะคะ ถั่วขาว ข้าวกล้องงอกนะคะ แล้วก็ flaxseed นะคะ มาผสมกันเนาะออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยว่าวัตถุดิบเราก็ส่งตรงจากเกษตรกรอินทรีย์นะ ไม่เติมน้ำตาล ไม่เติมสารกันบูด ไม่เติมไขมัน ไม่มีน้ำมันนะคะ สั่งซื้อได้นะคะ วันนี้เพิ่งเปิดขายวันแรก นี่ น่าซื้อกลับบ้านมาก น่าสวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารแช่แข็งพร้อมทานนะคะ ซื้อ 4 แถม 1 คุ้มสุดๆไปเลย ปกติ 5 แถม 1 นะคะ อันนี้เป็น 4 แถม 1 นะคะ ก็เป็นเมนูเจนะคะ ที่เหมือนที่ร้านขายนี่แหละ แต่ว่าเราเอาไปทำแบบแช่แข็งนะ ลดอุณหภูมิอย่างรวดเร็วเพื่อเป็นการถนอมสารอาหารนะคะ เก็บเอาไว้ได้นานนะคะ ก็ทักมาถามแอดมินได้นะคะ ช่วงนี้มีโปรลดค่าส่ง 50% ด้วยนะคะ เนี่ย ก็จะมีเมนูต่างๆ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเกิดทำอาหารทานเองนี่เลยค่ะ น้ำแกงพร้อมปรุงนะคะ ถุงละ 70 บาทเนาะ ทำออกมาได้แบบนี้เลย ไปเลือกใส่ผักใส่โปรตีนที่ชอบนะคะ มีชุดน้ำแกงพร้อมปรุง โอ้โห สต็อกแน่นๆเลย อันนี้ส่งได้ทั่วประเทศนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเคยกินอาหารแช่แข็งอ่ะ จะคิดว่าอาหารแช่แข็งมันไม่ healthy ใช่ไหม มันไม่ healthy ก็ต้องดูจากส่วนผสมค่ะ ส่วนประกอบมากกว่านะคะ ก็อาหารแช่แข็งของต้นกล้าฟ้าใสนะคะ จะไม่มีสารกันบูด เราไม่ใส่ผงชูรสนะคะ ก็ทำเหมือนขายที่ร้านนี่เลยนะคะ ยังทำสดๆใหม่ๆ แล้วก็ลดอุณหภูมิทันทีนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยเราก็จะบอกหมดเลยว่า ในเนี้ยมันกี่แคลอรี่นะ แล้วก็ข้ออันนี้มันมีจุดเด่นอะไรบ้างนะคะ อย่างอันเนี้ยเป็นแหล่งของคาร์โบไฮเดรตที่ดีนะคะ มีโปรตีนสูงแล้วก็ low calorie อันนี้ก็จะเป็นพวกน้ำแกงพร้อมปรุงนะคะ นี่น้องออกมาใหม่ คล้ายๆกับสาหร่ายทรงเครื่องนะ แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบ whole food เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แบบแปรรูป อันนี้เห็นมีคนเอาไปทำเป็นแกงจืดสาหร่ายทรงเครื่องก็น่าทานมากๆเลยนะคะ วัตถุดิบที่ต้นกล้าฟ้าใสใช้นะคะ ก็จะเป็นวัตถุดิบที่ปลอดภัยนะคะ ส่งตรงจากเกษตรกรอินทรีย์ปลอดภัยจากสารตกค้างนะคะ แล้วก็ผ่านกระบวนการปรุงที่ถูกหลักคุณค่าทางโภชนาการแน่นอนเพราะว่าเรามีนักกำหนดอาหารประจำร้านถึง3คนนะคะ อย่างวันนี้ก็จะมี1คนด้วยนะ อยู่สาย3คนหนึ่งนะคะ แล้วก็สลับกันไปประจำแล้วก็มีเป็นแอดมินอยู่ในเพจด้วย สต็อกแน่นมากสำรองขิงใครที่กินเจแล้วท้องผูกนะ แนะนำให้เพิ่มไฟเบอร์แบบละลายน้ำเข้าไปนะคะ ก็ได้แก่สำรองเนี่ยนะคะ คล้ายๆรังนกนะคะ เป็นวุ้นดื่มง่ายนะคะ ใครที่ไม่ชอบกินผักเนาะหรือว่าเด็กก็กินได้นะคะ เป็นการเพิ่มกากแล้วก็เพิ่ม ภูมิคุ้มกันได้ด้วยนะคะ เสริมภูมิคุ้มกันเนาะ ตีพารานะคะ อันนี้ไปปรับลำไส้นะคะ ก็ปรับสมดุลธาตุเนาะฟื้นฟูร่างกาย ใช้วัตถุดิบจากหน่วยผลิตสั่งสมุนไพรจากหน่วยผลิตยาศิริราชนะคะ เราก็มีทั้งขวดเล็กขวดใหญ่นะคะเฮ้ยลืมบอกอันนี้ชอบมากเลย ขวดเล็กแค่นี้นะคะ เท่ากับกินผัดผัก1จานเลยนะคะ ไฟเบอร์ น้ำสลัดเนาะ ใครมีปลูกผักอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะ มีติดบ้านเอาไว้ก็ได้นะ มีน้ำสลัดนะขวดละ100 กว่าบาท รู้สึกจะ109 บาทหรือเปล่า120 บาทค่ะ ก็จะมี balsamic นะคะ แล้วก็จะมีซีซ่าเนาะ นอกจากนี้ก็จะมีซอสสปาเกตตี้นะคะ อันนี้เอาไปผัดสปาเกตตี้นี่แบบนี้เลย ทำมาจาก เนื้อหมูทดแทนนะ ยี่ห้อมาเมสนะคะ มีซอสเพสโต้ด้วย แล้วก็นี่ค่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่เจนะ กิมจิอันนี้ยังมีกระเทียมอยู่ค่ะ แต่ว่าเป็น item ขายดี คอมบูชา ขนมก็มีตัวเอง ขนมเค้ก วีแกนนะคะ ของเชฟเตยนะคะ มีช็อกโกแลตหน้านิ่ม มีบราวนี่เนื้อหนึบนะคะ แล้วก็มี เค้กกล้วยหอม gluten free นะคะ แล้วก็คอมบูชาเดี๋ยวนี้ โอ้โห น่ากินมาก ไปเติมโปรไบโอติกนะคะ ก็จะมีข้าวโอ้ยต้องซื้อกลับบ้านนะ ค่ะ ก็คอนเซปต์อาหารร้านต้นกล้าฟ้าใสนะคะ ไม่ขาดโปรตีน ไม่เลี่ยนไม่มัน แล้วก็เส้นใยสูงนะคะ พาไปดูเมนูดีกว่า ขอเล่มเมนูหน่อยสิ แอบดูดีกว่า อันนี้ของจะไปเติมที่บูธนะคะ ที่ดีไซน์วิลเลจ อันนี้คือเซตหมี่แกงปู อันนี้เป็น rainbow salad bowl นะคะโอ้ทำใหม่ๆเลย ใครอยู่แถวดีไซน์วิลเลจนะคะ แวะไปซื้อได้นะคะ นี่ อันนี้ชอบมากอ่ะยำขนุนแซ่บหน้าตาแบบนี้แต่อร่อยเด็ดมากเลยค่ะเนี่ยอันเนี้ยเหมือนไก่ฉีกเลยนะแต่มันคือเต้าหู้แล้วเป็นเต้าหู้ที่ไม่มีกลิ่นเต้าหู้เลย น้ำสลัดก็อร่อยมากค่ะ มาดูเมนูกันดีกว่า เรามีคู่มือกินเจแจกด้วยนะคะสามารถดาวน์โหลดได้นะคะ add ไลน์ต้นกล้าฟ้าใสนะคะแล้วก็ดาวน์โหลดคู่มือกินเจได้เลยกินยังไงให้หุ่นไม่พังไหนดูซิ โห ข้อมูลแน่นๆนะคะจากทีมนักกำหนดอาหาร โอ้ อันนี้มันไม่ใช่แค่ใช้ในเรื่องของการกินเจได้ด้วยนะคะ หลังจากนี้เราก็สามารถแบบกิน plant-based ไปได้โอ้โห นี่นะคะสแกน ติดต่อเราได้เรามาดูเมนูกันดีกว่า มีอะไรน่ากินบ้างเดี๋ยวเราจะจบกันตรงที่มา เหมือนพามานั่งกินอาหารด้วยกันสั่งอะไรดีจ้า <laughs> นี่นะคะเมี่ยงกีบบัว อาหารหน้าตาตรงปกนะนี่ปอเปี๊ยะ สมุนไพรต้นกล้า โทษนะคะ ข้าวฟ้าใส โหเมนูอลังการมากอะเยอะมาก อาหารจานเดียวเนาะโจ๊กข้าวต้มมีหมดนะคะข้าวอบข้าวผัด สปาเกตตี้โอ้โห น่ากินอ่ะอันนี้อร่อยต้นกล้าฟ้าใสกินได้นะคะ มีทั้งแบบเผ็ดไม่เผ็ดนะคะอันนี้มีซอสขายด้วยนะ เส้นหมี่น้ำยาปูมี power pan burger มีเกี๊ยวน้ำอันนี้น้ำยาเห็ดนี่เรนโบโบของจริงหน้าตาดีกว่าอีกอะเมื่อกี้นี้พี่พาไปดู เรามีกลุ่มอาหาร low sodium นะคะคนที่เป็นโรคไตก็สามารถปรึกษานักกำหนดอาหารให้แนะนำอาหารได้นะคะแกง หน้าตาน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ หรือจะ Delivery ก็ได้นะคะไม่อยากออกจากบ้านนะก็เข้าแอปเลยมีทั้ง Grab LINE MAN แล้วก็ Robinhood นะคะ นี่ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย <laughs> หลายหน้ามากเลยอ่ะโอ้ โห เป็นร้านที่มีเมนูเจเยอะมากๆค่ะเฮ้ยส้มตำปลาร้าค่ะทุกคน น้ำพริกส้มตำสลัดนะคะ ขนมโอ้โหขนมก็มีให้เลือกเยอะอยู่นะนอกจากนี่ขนมเค้กมีทั้งขนมไทยขนมถ้วยหมดยังอะวันนี้ วันนี้มีขนมถ้วยด้วยนะคะ ขนมถ้วยอร่อยมาก เดี๋ยวเราจะเอากลับบ้าน จบแล้วโอเคค่ะ เราแวะมา นี่เรามีสองสาขานะคะ มีที่จุฬาแล้วก็พุทธมณฑลสาย3นะคะ อันนี้เป็นเบอร์โทรนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้นะจะเอาอาหารกลับไปรีวิวค่ะ